สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือน เมษายนนะฮะวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะฮะ อะไรที่ทำที่หวังที่คิดที่ต้องตั้งใจ วันนี้ระวังเป็นพิเศษนะครับเรียกว่า วันแห่งการระวังนะครับแต่ถามว่า ถ้าจำเป็นต้องทำเรื่องสำคัญได้ไหมนะฮะ ก็หรือว่ายังพอทำได้นะฮะไม่ได้แบบเสียหายหนักนะครับแล้วก็แต่ว่ามันไม่แบบดีเลิศถูกไหมฮะเออเป็นวันที่พอทำได้นะครับฉะนั้นนี่คือจุดเด่นนะฮะ ก็โอเคนะครับแล้วก็ วันนี้นะก็เรียกว่าเป็น วันเกิดนะฮะเขาเรียกว่าดวงเมืองประเทศนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะฮะเดือนเมษายนนะครับนี่คือเขาเรียกว่า วันเกิดประเทศไทยนะครับ ก็ ใช้ดวงเมืองสมัยก่อนนะฮะก็ใช้ดวงเมืองนะฮะของวันนี้นะครับในการทำเรื่องสำคัญต่างๆนานานะฮะ แล้วก็ มันมีดาวคล้ายๆกันนะฮะแปลกอย่างหนึ่งคือในช่วงนี้นะฮะดวงเมืองไทยเนี่ยมี ดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับของดวงเมืองนะครับ เมื่อตอนก่อตั้งกรุงนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับ ก็มีดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูนะฮะโคจรอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะและแถมมีดาวอาทิตย์นะฮะก็โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับนี่เห็นไหม มันมีอะไรที่มันทับซ้อนนะครับถึง สี่ดวงนะฮะที่มันคล้ายๆกันนะครับอืมนี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่อะไรหลายๆอย่างนะมันคล้ายๆนะครับในยุคนู้นนะฮะโอเคนะครับแล้วก็เออแต่บอกนะฮะในช่วงนี้ใครที่จะทำการมงคลต่างๆถ้าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเลยนะฮะก็เลี่ยงๆไว้ก่อนนะฮะเพราะว่ามันไม่แบบเด่นนะฮะเอามันเป็นวันกลางแต่ถ้าใครที่โอเคจะเดินทางได้ไหม จะทำเรื่องทั่วๆไปอะไรเงี้ยโอเคก็ทำได้ตามปกตินะฮะแต่ถ้าต้องเปิดร้านค้าหรือทำอะไรแบบสำคัญสำคัญเลยนะครับ ก็เลี่ยงๆเอาไว้ก่อนก็จะดีนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ ในช่วงนี้อีกนะฮะดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูนะฮะกลุ่มเนี้ยนะครับ ช่วงนี้สร้างปัญหาหลายเรื่องนะฮะให้ เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ในสื่อต่างๆช่วงนี้เยอะนะฮะ ดาวศุกร์ดาวราหูนะฮะมันเป็นดาวเกี่ยวข้องเรื่องของความรักความใคร่นะฮะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของ ความรักนะฮะรักสามเศร้ารักสามคนช่วงนี้มันก็มีข่าวพวกนี้นะฮะอย่างที่สองคือเรื่องของระวังการทุจริตนะฮะอะไรก็ตามที่ เกี่ยวกับการทุจริตซิกแซกนะครับมันจะเกิดในช่วงนี้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นที่เห็นในสื่อนะฮะ แปลว่ามันลงลากลึกโดยทั่วไปด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณเนี่ยต้องระวังนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเอาเรื่องเลขและสีมงคลก่อนนะครับ ในช่วงวันนี้นะฮะมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่เด่นเป็นพิเศษนะฮะ คือ เลขสามนะครับนะฮะเลขสามนะฮะ เลขต่อมาฮะคือ เลขหกนะครับมาสาม หก เก้า แล้วก็ห้านะครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักเลี่ยงเลี่ยงนะฮะคือเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับในช่วงนี้ฮะสีแรกคือ สีเขียวนะฮะสีต่อมาครับคือสีส้มนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับ สีท้ายคือสีเหลืองนะฮะส่วนสีที่เลี่ยงหรือไม่ค่อยใช้คือสีแดงนะฮะ ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวา ล่างนะครับ ขวาแล้วก็ด้านล่างถ้าใครที่ต้อง เลือกทิศทางนะครับก็ใช้ให้เป็นเรียกว่าให้ใช้เกิดประโยชน์พิเศษนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับนี่ครับเรื่องของ โฟกัสดวงนะฮะโฟกัสดวงเด่นนะฮะก็มีเรื่องอะไรที่เด่นเด่นเป็นพิเศษที่ต้องโฟกัสนะฮะ ระวังเรื่องอะไรอ่าเรื่องเงินนะครับในช่วงนี้นะครับ ต้องโฟกัสไหมนะครับโฟกัสเรื่องเพราะอะไรคือเราจะได้เจาะเป็นเรื่องๆไปฮะอะไรที่มันโดดเด่นในดวงชะตาของสัปดาห์นี้ ผมก็คัดเรื่องๆครับจับมาจับแยกนะฮะ คล้ายๆกับเราเลือก มะม่วงนะครับในกองนะฮะเออลูกไหนมันเน่าๆเราไปก่อนนะฮะลูกไหนที่เออดีๆเอามาทานก็เอามาใส่ถุงนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเด่นๆก็คือลูกเด่นๆลูกสวยๆนะครับแล้วก็คัดแยกนะฮะเอามา ไว้บนตาชั่งนะครับเพื่อเตรียมชั่งนำไปทานนะครับฉะนั้น เรื่องของโฟกัสดวงเด่นเช่นเดียวกันครับอะไรที่เด่นๆเป็นพิเศษนะฮะเราก็คัดแยกออกมาฉะนั้นทุกๆราศีครับผมลงครบสิบสองราศีฮะลงไป เสิร์ชดูได้ครับในช่องนะฮะลองย้อนๆไปดูฮะก็จะเห็น วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดนะฮะ เรื่องอะไรสัปดาห์นี้ครับที่มันเด่นเป็นพิเศษนะฮะ ระวังเรื่องอะไรอย่างที่บอกนะฮะ หรือเรื่องอะไรที่แบบต้องดูแลนะครับมากๆเลยอ่ะมันมีเรื่องดีๆโฟกัสดีๆนะมันก็จะสำเร็จแล้วก็ปัญหา ความ เสียหายที่เกิดขึ้นนะครับช่วงสัปดาห์นี้คืออะไรเราจะได้รู้ดวงล่วงหน้านะฮะไม่ใช่รู้เราออกปล่อยมันเป็นตามนั้นไม่ได้ครับ เรารู้เราจะได้ตัดตอนนะฮะเออเหมือน กิ่งที่มันเสียๆก็ต้องดัดออกนะครับเราจะไปให้มันเกะกะไม่ได้นะฮะก็ออกไปนะครับมันก็จะสวยงามนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับคือนำไปใช้เกิดประโยชน์ได้นะฮะโอเคนะครับเราจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ในหลายๆเรื่องเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะ เมื่อสักครู่ที่บอกที่พูดถึงนะฮะ เรื่องของดวงเมืองครับในช่วงนี้นะฮะ มีเหตุปัจจัยนะครับในระยะนี้ที่ต้องระวังก็คือพวกมิจฉาชีพนะฮะแล้วก็เรื่องของการทุจริตนะครับเขาว่าการทุจริตเนี่ย ดาวราหูนะฮะโคจรสัมพันธ์กับดาวพุธนะฮะมันเป็นข่าวสารที่หลอกลวงโคจรอยู่ในเรือนวินาศ มันก็จะมีข่าวอะไรก็ไม่รู้สังเกตไหมฮะช่วงนี้จะมีข่าวอะไรที่แบบ แบบขยี้ไปขยี้มาขยี้อีกนะฮะไปเรื่อยๆฮะคือบางทีไม่ค่อยมีอะไรที่มันหลากหลายนะฮะเรื่องต่างๆที่ต้องต้องเตรียมตัวในเรื่องระบบการเงินนะช่วงนี้เศรษฐกิจหนักนะเออแล้วก็การใช้จ่ายเรื่องของเงินทองช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรวินาศนะฮะเตรียมตัวเรื่องการเงินอย่างไรอาชีพต่างๆช่วงนี้จะมีอะไรแทรกแซงหรือต้องเตรียมตัวคือเนี่ยข่าวสารอะไรที่เกิดประโยชน์นะครับมากๆเพื่อนๆลองโฟกัสนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันจะใช้ประโยชน์ในช่วงจากนี้ไปนะฮะ อะไรที่แบบซ้ำๆเดิมๆข่าวเดิมๆอะไรที่เรารู้แล้วก็โอเค ก็ตัดๆนะครับเรื่องของข่าวพวกนี้ได้แล้วก็เอา ช่วงนี้เน้นสมาธิเรื่องการอยู่เอาให้รอดนิดนึงนะฮะเหนื่อยกันนะช่วงนี้ใครที่ทำมาค้าขายนะฮะก็จะบ่นๆกันเยอะนะครับฉะนั้นใกล้โฟกัสซึ่งการเอาตัวรอดนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีเหตุต่างๆช่วงนี้เยอะแล้วก็มิจฉาชีพอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันจะแทรกซึมในดวงชะตาหรือดวงดวงเมืองนะฮะมีเรื่องของมิจฉาชีพต่างๆแทรกซึมในทุกระบบแปลว่าไม่ใช่แค่ เรื่องของการทำธุรกรรมอย่างเดียวฮะบางทีบริษัทของเรานะฮะเออ มันมีเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ลองตรวจภาษีตรวจบัญชีตรวจสต็อกสินค้านะฮะเช็คอะไรดีๆฮะหรือย้อนดูว่าลูกน้องบริวารแต่ละคนมีเรื่องอะไรที่ เก็บงำหรือปิดบังอะไรบ้างนะฮะก็ลองดูได้นะฮะหรือถ้าเราเป็นพนักงานนะครับช่วงนี้ก็อาจจะโดนตรวจสอบเยอะหน่อยนะฮะหรือว่าช่วงนี้จะเจอนโยบายอะไรที่มันหนักๆเยอะหน่อยคือช่วงนี้เราจะเจอเรื่องของการทุจริตนะครับในทุกระบบนะครับหลากหลายอย่างนะฮะหรือการ เรียกว่าพูดไม่ตรงตามข้อมูลนะครับเยอะหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นตรวจสอบดีๆแล้วก็เรื่องของ การสั่งงานที่เพิ่มนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปนะฮะเพื่อนจะเจอการสั่งงานแต่อย่าเพิ่งเครียดนะครับเพราะว่าบางอย่างไอ้การสั่งงานที่เพิ่มเนี่ย บางทีมันมาจากการที่ ปัญหาเรื่องงานเก่าเราจบลงพอดีนะครับแต่ให้รู้ก่อนว่าโอเคนะ ช่วงจากนี้ไปนะ ปัญหาจุกจิกปัญหาคาราคาซังคาใจปัญหา อะไรที่รวมๆนะครับ หลายเรื่องมันจะจบลงและ ปัญหาใหม่กำลังจะเข้ามานะฮะมันเป็นสัปดาห์ของการเปลี่ยนผ่านเหมือนกันนะ อะไรที่มันกำลังจะ วุ่นวายวุ่นวืออะไรที่มันไม่เข้าระบบนะฮะมันกำลังถูกตัดตอนออกเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องดีๆก็มีเข้ามาแล้วก็ปัญหาใหม่ๆเข้ามา นโยบายใหม่ๆเข้ามานะฮะแล้วก็เรื่องของแผนงานใหม่ๆนะฮะมันก็จะมีเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้ครับเพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ เราจะเตรียมแผนงานนะครับเพิ่มหน่อยนะครับโอเคนะฮะ จังหวะดาวถ้าใครที่มีเรื่องไม่สบายใจพยายามหาคนช่วยเหลือนะครับเพื่อนๆนี้ผมแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามหาคนช่วย นะครับจากนี้ไปนะฮะไม่ใช่ว่าตอนนี้หรือว่าสัปดาห์นี้ฮะแต่ผมเห็นแล้วว่า ช่วงจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองไม่ว่าจะเป็น เรื่องของปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวนะฮะช่วงนี้มันจะมีเข้ามาหลากหลายอย่างถ้าเราลุยคนเดียวเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะฮะแต่มันจะเหนื่อยนะครับ มันเหมือนกับเอออย่างน้อยคนเดียวหัวหายเนาะเออสองคนยังมีคนช่วยนะฮะก็อย่างน้อยก็หา ที่ปรึกษานะฮะที่ปรึกษาจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะฮะหรือเป็นคนที่เรารักเคารพศรัทธานะฮะ มีอะไรปรึกษาท่านผู้นี้หรือปรึกษาคนคนนี้เนี่ยหาคนคนนี้ให้เจอนะฮะแล้ว จากนี้ไปเดี๋ยวจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะเราก็จะได้พุ่งมาหาท่านผู้นี้เยอะหน่อยนะฮะหรือคนคนนี้เยอะหน่อยมันก็ทำให้เราพอจะ รอดปลอดภัยจากนี้ไปนะฮะให้สบายใจขึ้นได้นะฮะอันนี้คือเป็น เคล็ดลับข้อหนึ่งนะฮะลองหาใครที่เรา พอจะเป็นที่ปรึกษาหรือพอจะช่วยเหลือเอาไว้ในใจนะฮะจะกี่คนก็ได้นะเออแต่บางคนคนเดียวก็พอแล้วก็ได้นะครับก็แล้วแต่แต่ว่าควรจะมี ติดตัวไว้นะฮะอ่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะฮะพอมีเรื่องอะไรก็เอาเนี่ยเอามาทานะฮะเอามาเป็นแผลมาทานะฮะเนี่ยครับโอเคนะครับ จำเป็นนะฮะเพราะว่าจากนี้ไปเหมือนกับเราจะเดินเดี๋ยวเดือนพฤษภานะฮะดาวใหญ่สามดวงย้าย เหมือนเรากำลังจะเดินเข้าป่านะฮะ ลำพังเดินคนเดียวโดยถนนโอเคพอไหวแต่จากนี้ไปชีวิตมันพลิกนะฮะเหมือนก็เลยเดินเข้าป่าเราจะเป็นต้องมี คนอยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งคอยช่วยนะครับโอเคครับขอให้โชคดีขอให้เจอคนผู้นั้นนะฮะขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member เข้ามา support ช่องนะครับก็ดีใจมากครับขอให้ มีความสุขนะครับดูดวงสองราศีครับ ชาวราศีมังกรนะฮะกุมแล้วก็ราศีมีนฮะเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆชาวมังกรฮะเป็นวันที่ดวงเด่นนะฮะใครที่มีเรื่องอะไรที่แบบอยากทำทำอยากเคลียร์เคลียร์อยากแก้แก้นะฮะอยากจัดการเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามก็สามารถทำได้นะครับจังหวะดาวมันมีการทำงานพิเศษนะฮะเรียกว่าจะมีคนมาวานให้ช่วยหรือคนขอให้แก้นะฮะอะไรก็ตามไม่รู้ช่วงนี้มันจะ หลายๆเรื่องนะฮะต้องทำพร้อมๆกันนะครับซึ่งเราก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีนะฮะ ดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จดวงเกี่ยวกับการทำเรื่องยากๆให้ง่าย ดวงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับระยะเนี้ยจะเพื่อตัวเองหรือเพื่อครอบครัวเพื่อใครก็ตามนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าในผลลัพธ์ที่ทำนะฮะมันจะยังไม่ สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยโอเคนะครับเรื่องงานเรื่องภารกิจต่างๆโดยรวมก็ยังเข้าทางเราอยู่หรือว่าอุปสรรคปัญหาเดี๋ยวก็คลี่คลายได้ด้วยดีนะฮะสุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวร้อนในเจ็บคอนะฮะแล้วก็จังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของท่านที่อยู่วัยสวครับจุดเสียดในท้องลมกดแก๊สเยอะนะครับจะ save save ร่างกายนะฮะ เรื่องของการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่โผล่เข้ามาเนี่ยอันเนี้ยต้องระวังนะฮะ แล้วก็ ดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นช่วงนี้ถ้ามีเรื่องอะไรต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ก็สามารถลงมือทำเคลียร์แก้ในเรื่องต่างๆนานาได้นะครับโอเคนะฮะ แล้วก็แต่เรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงฮะโสดเนี่ยจะเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้เราความรักก็เรียกว่าต้องระวังนะครับมันมีความขัดแย้งเล็กๆหรือว่าช่วงนี้แฟนป่วยแค่ไม่สบายช่วงนี้แฟน มีคนมาชอบอ่าเราก็มีอาจจะมีแบบหึงหวงห่วงนะฮะหรือว่าคนมาชอบเรานะฮะอาจจะมีแฟนคุยแล้ว มีการเข้าใจผิดฉะนั้นมีอะไรต้องเคลียร์ต้องคุยนะฮะแล้วช่วงนี้ผมดูว่าดวงแฟนเราอาจจะ มีปัญหาส่วนตัวอะไรที่ เราต้องช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าดาวพระจันทร์โคจรมาทับนะครับแล้วก็ ช่วงดาวเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ยังดีนะฮะที่พอจะทำให้เราชื่นใจหรือพอให้เราให้เราแบบเออสบายใจได้นะฮะนี่ก็เรียกว่าจังหวะดาวมันเด็ดนะครับทีนี้ฮะใครที่มีเรื่องไม่สบายใจนะอึดอัดใจนะครับมันจะมีทางแก้ทางออกได้ไวให้สบายใจอย่างนี้ได้นะว่าอ่ะ ดาวต่างๆมันยังเสริมทำให้เรามีพลังพิเศษนะครับมีความอึดอัดอ่ะเดี๋ยวเคลียร์แก้ได้ในท้ายที่สุดนะครับ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีสดใสฮะไว้หน้าสว่างสดใสร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญงานเดินหน้าเจรจาสำเร็จมีเรื่องกังวลหรือไม่สบายใจอึดอัดเนี่ยก็มีทางออกเสมอนะครับมุมดาวข้อดีครับของช่วงนี้ฮะคือถ้าเป็นไปได้ครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ งานที่ด่วนฉับพลันเราแก้ปัญหาได้สองคือมีคนช่วยเหลือสามการจัดการงานเชิงรุกดีสี่ไอเดียปัญหาต่างๆในการจัดการเรื่องของเงินทองหรือเรื่องของ ภารกิจอื่นๆนะครับก็สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีแต่ว่าจะเหนื่อยใจหรือต้องดูแลคนใกล้ตัวช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยนะฮะโอเคนะครับต่อมาฮะชาวราศีกุมนะครับช่วงนี้คนราศีกุมดาวดีหลายดวงนะครับคือ ดาวเกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์โคจรเดินหน้านะฮะก็เรียกว่าโคจรอยู่ในตำแหน่งสาชะนะฮะเป็นช่วงของการอ่ะได้เดินทางนะครับหรือว่าไปไหนปุบปับฉับพลันหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็โอเคมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกคืออะไรก็ตามที่ทำในวันนี้ มันอาจจะเจออุปสรรคโอเคได้เคลียร์ได้เดี๋ยวเจออุปสรรคหรือปัญหาอื่นๆโอเคเดี๋ยวจัดการได้หรือเจออะไรที่แบบไม่ค่อยชอบมาพากลเมื่ออะไรที่ต้องจัดการโอเคเดี๋ยวก็เคลียร์ได้เสมอฮะก็ดูโดยรวมแล้วเออว่าไปนะเออปัญหามาปัญญามีแก้เคลียร์จัดการในหลายเรื่องได้นะครับมุมดาวมันมีโอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะอันนี้จำไว้นะฮะโอกาสใหม่ๆใครที่ทาบรามนะฮะหรือว่าใครที่ แนะนำหรือใครที่เปิดช่องทางอะไรก็ตามโอเคเราสามารถ วานให้เขาช่วยเหลือได้นะครับมันมีโอกาสอย่างหนึ่งที่เห็นนะฮะคือเรียกว่า การแก้ปัญหาหรือไปช่วยเหลือเขานะฮะอ่าช่วงนี้ ใครที่อยู่ข้างตัวเราหรือว่าใครที่แบบเออเราเห็นแล้วเขากำลังเดือดร้อนนะฮะเราสามารถช่วยหรืออาสาช่วยได้นะครับนี่จะช่วยแต่มีน้ำใจแล้วก็มันก็อาจจะมีผลดีๆตามมาในภายภาคหน้าเนาะโอเคฮะ ต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ ท่านที่ช่วงนี้ฮะเรื่องของเงินทองนะฮะผมลืมอยากเตือนอย่างว่าช่วงนี้รายจ่ายบ้านและครอบครัวและยานพาหนะนะครับมันเริ่มสูงขึ้นนะฮะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในเจ็บคอเดมไวโซครับกรดไหลย้อนร้อนในนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของโรคประจำตัวนะฮะช่วงนี้รบกวนร่างกายเหลือเกิน ต่อมาความรักนะฮะคนที่โสดโอ้ช่วงนี้ดวงดีฮะคือถ้าเราโสดนะฮะ คุยกับใครคนจะรู้สึกดีมีโอกาสที่ คนโสดนะฮะก็จะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาเออเนี่ยต้องระวังนะครับคือเราดูหรือคุยกับคนทั่วไปได้แต่ต้องระวังคนที่มีคู่แฟนด้วยนะฮะส่วนเรื่องของความรักคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักเด่น พึ่งพาสายวานให้ช่วยหรือมีเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็สามารถจะแก้ปัญหาระหว่างกันและกันได้คือใครสักคนเดือดร้อน อีกคนก็ช่วยทันเวลานะครับดาวเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเออช่วงนี้ระวังเขาอาจจะมีเรื่องให้เรากังวลใจหรือป่วนป่วนกวนประสาทอยู่บ้างต้องใจเย็นในการคุยนะฮะแล้วก็ในการสอนสั่งนะฮะ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นทูโทนสองสีฮะโหงวเฮ้งเด่นไปได้ครับช่วงนี้สว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญงานคืบหน้าเจรจาสำเร็จมีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจเดี๋ยวเคลียร์จบสวยงามใครที่มีอะไรกังวลเดี๋ยวมีตัวช่วยทันเวลาใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรที่ต้องเคลียร์ต้องแก้เดี๋ยวจบสวยงามเหมือนกันครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมแล้วนะฮะชาวราศีกุมปัญหาต่างๆปัญหามาปัญญามีมันแก้ได้หมดผมก็เลยไม่ค่อยห่วง แล้วก็มีการเดินทางระยะสั้น ระวังเรื่องของ จะเรียกว่าการเดินทางนะฮะเผื่อเวลานิดนึงนะครับแล้วก็ระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถหรือว่ายานพาหนะมันมีเหตุให้รถเสียเสียนะหรือว่ามี คนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะหรือคนใน บ้านครอบครัวหรือว่าคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ครับคือโดยรวมเนี่ยตัวเราผมดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากังวลนักแต่คนรอบข้างต่างๆเนี่ย หรือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเออเนี่ยน่ากังวลมากกว่านะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศีมีนนะฮะกิจกรรมภารกิจต่างๆชาวราศีมีนช่วยในดาวเด่นนะฮะการการเคลียร์การจัดการการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการทำงานเชิงรุกนะครับก็ประสบความสำเร็จใครที่มีเรื่องทุกข์หรือกังวลสิ่งใดก็จะมีทางแก้ทางออกใครที่มีปัญหาคาใจไม่สบายใจนะหรือว่ามีความเครียดอะไรก็ตามนะครับมันก็จะมีทางมีตัวช่วยทันเวลานะครับนี่ถ้าดูโดยรวมนะฮะ จังหวะดาว มันไม่ใช่ ปัญหาหลักๆใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นในวันนี้มันจะเป็นปัญหายิบย่อยมากกว่าที่เข้ามาให้เราต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องรีบจัดการเพราะฉะนั้น ระวังอย่างคือปัญหาเก่าๆที่มันคาราคาซังนะฮะมันโผล่เข้ามาทำให้เรากังวลมากกว่านะครับเรื่องเงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันมีค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงก็มาค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่ก็มีนะฮะคือโผล่เข้ามาก็มีนะฮะเนี่ยค่าใช้จ่ายตัวนี้มากกว่านะฮะเพราะถ้าดูโดยรวมปัญหาต่างๆผมก็ยังดูเออมันก็หมุนเงินได้นะแต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่ถึงอันนี้น่ากลัวกว่านะครับสุขภาพร่างกายร้อนในปวดหัวเจ็บคอในวัยสวครับอยู่เสร็จนั้นท้องลมกดแก๊สเยอะครับฉะนั้น save save ร่างกายนะฮะ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วงนี้จะมีคนทำให้เราเดือดร้อนต้องระวังนะฮะความรักคนโสดช่วงนี้ดวงดีโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบมีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ชอบก็คุยเลยนะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะฮะพึ่งพาอาศัยเววานให้ช่วยหรือว่าพอจะ เออให้ทำเรื่องสำคัญวานให้ช่วยนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายไม่ค่อยดีเลยวาน จ่ายบิลนู่นบิลนี่หน่อยสิคือ <laughs> ยกตัวอย่างนะฮะอะไรยกตัวอย่างเฉยต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับระวังระยะนี้ ท้องผูกท้องเสียอาหารนะครับต่ำป่วยนะครับอาหารทำให้ป่วยแล้วก็ ถ้าในวัยสวครับอากาศทำให้ป่วยนะฮะ ก็เรียกว่ามีปัญหาเรื่องของเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะมีเสมหะเจ็บคอนะครับแล้วก็เรื่องของถ้ามีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เออโอเคดวงเสริมกันแล้วกันเขาก็ทำให้เรามีความสุขนะฮะอยู่ใกล้ชิดได้นะครับแต่ต้องระวังเขาป่วยแค่ไม่สบายหรือมีปัญหาทางใจเราก็คอยสังเกตแล้วก็คอยสอนสั่งได้นะครับสอนสั่งนะครับแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าครับชุดนี้เน้นทูโทนสองสีใบหน้า แต่งหน้าแนวอบอุ่นดูสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจงานคืบหน้าเจรจาสำเร็จใครที่มีเรื่องกังวลฮะหรือไม่สบายใจมีเรื่องอะไรที่แบบทุกข์ร้อนนะฮะ มันก็มีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาท่านที่มีอะไรจำเป็นที่ต้องทำรีบทำนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้งานมันมีอะไรเร่งด่วนมาก็รีบจบให้ไวนะฮะเพราะปัญหาต่างๆช่วงนี้มันพร้อมจะบานปลายได้นะครับแล้วก็ดวงเกี่ยวกับเงินนะครับระยะนี้ดาวอาทิตย์โคจรตำแหน่งเงินทองนี่ว่าไปมันก็มีโอกาสมีข่าวดีๆเรื่องเงินทองนะฮะอุปสรรคปัญหาจะพาเงินทองมาให้แสดงว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่เออต้องรีบเคลียร์รีบแก้ทำได้ทำนะฮะแล้วพอเสร็จปุ๊บบางทีจบไวเงินเข้าอะไรเงี้ยคือพยายามรีบจัดการกับปัญหาต่างๆให้ดีนะคะแล้วก็สุดท้ายครับในระยะนี้ดวงยังพอมีคนช่วยเหลือนะฮะให้สบายใจได้ข้อหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหาอุปสรรคสำคัญท้ายสุดจะมีคนช่วยทันเวลาเสมอครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ได้ฟังช่วงกลางคืนก็ ขอให้เรานอนหลับฝันดีครับชีวิตดีขึ้นนะครับหลังจากฟังคลิปนี้จบครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ